มา เรามีฝนดาวตก เรามีกลิ้งสายฟ้า เรามีตายเกิดสองที เรามีดาบพิษ และที่สำคัญ เรามีกระบี่เพลิง เอามาละ โอ้โห โอ้โห เอาฝนดาวตกไปกิน กระบี่เพลิง ชิบหาย โดนงับ ถอยก่อน ถอยก่อน โอ้ย เกือบ ไม่กระบี่เพลิง ต้องใจเย็น แล้วก็ระวังมันงับ นี่ฝนดาวตก อ่าเรียบร้อยล้ม เจอฝนดาวตกกับฟ้าผ่าเข้าไป ติดเผาไหม้กับพิษรัวๆไปซะ อืม เฮ้ย โอ้โหแม่งโดนงับอีกแล้ว หลบไม่ทัน ถอยก่อนถอยก่อน โอ้ยอมตะทำงาน ไม่นะเสียอมตะไปจนได้ อืม น่ากลัวที่สุดก็ท่านี่แหละ เฮ้ยอันนี้มัน ต้องออก โอเค ถือว่าหลบได้สวยโอ้ยพี่ พี่หิวมาจากไหนเนี่ย ไม่ใช่แค่นายที่ใช้สายฟ้าได้ ฉันก็ใช้ได้เหมือนกัน นี่กิ้งสายฟ้า ตามด้วยกระบี่เพลิง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหแม่งโดนแดกอีกแล้ว ให้ตายสิซาร่า มันเปลืองยารู้ไหมเนี่ย ยาจะหมดแล้วด้วย อ้าว ล้มสักทีเถอะเออสวย จะได้มีจังหวะฮิว โอเค รู้สึกสดชื่น โอ้ยแต่ยังตีได้ไม่หนำใจเลย เพราะฉะนั้นก็ ล้มไปอีกรอบซะ เฮ้ย อ้าวได้แทงพอดีด้วย สวยงาม โอ้ย แต่อยู่ด้านหน้านานๆไม่ได้เดี๋ยวไม่งับนั่นไง นี่ วิชั่นเคยสอนกัปตันว่าอย่าแลกชีวิตแต่จังหวะนี้กัปตันต้องแลกแล้ว นี่ อีกนิดนึง โอ้โหย จังหวะนี้กัปตันต้องแลกแล้ว เรียบร้อย ลาขาดไอ้มังกรอีก๋อย ตายเกิดยังไม่ได้ใช้เลยฮะ ตายเกิดยังเหลือตั้งสองที